สวัสดีค่ะพี่น้อง อึดอัดตัวค่ะอ้วนยัดเยียดยัดเยียดปลากระป๋องห้าแม่ครัวค่ะ เพื่อนนะพี่น้องเรื่องไหนจาม จามไปไหน เนี่ย
แม่นเพคะ
เนี่ยนี่หยัง
แม่นเพคะ
โอ้
แต่ว่า
มึงเคียงยามบอก
มอมจันกะหันใจพี่
เอา วันนี้เราเดินทางไปงานบ้านเอียเกาะ
บ้านเพชร
บ้านเพชรผู้เขียวนะคะพี่น้องพ่อกันอยู่บ้านเพชรผู้เขียวชมฟรีหมอลำแจกกัน100 บาท100 บาท
บ้านมาดามยุพิน
เออบ้านโอ้ที่เขาไปนอนเมือง
เออแมน
แม่นบ่
แมนแมน
เอาบักม่วงแล้วเปลี่ยนหมากไปนอ
จ้ะ
บักม่วงแล้วไล่หลายจืออะไรอยู่เมือง
ก่อนอยู่หันเดียว
ไอ้ปอนอยู่หันแล้ว
เออจกตาเลย
เอาแล้วอยู่บ้านเอาอันแม่อยู่พี่เราอยู่บ้านอยู่ติ
ดิวแล้วมาแล้ว
ตี เอาตีเขาจะไปกินข้าวเฮี้ยนคุณแม่อยู่พี่นตี เออ สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะซื้อดอกไม้กันไปนี่วันวาเลนไทน์
อยู่หันบ่ไป
ฮะ ซื้อดอกไม้กันไปวันวาเลนไทน์
อย่างตัวสวย
คอยให้น้ำหอมแล้ว
อ๋อเอาน้ำหอมให้บ่น้ำหอมอีหยัง
ดีออสวัสด
อ๋อตี
กินหมักเล็ก
เขา
หอมกินบักเล็กเพิ่นวานอันบานพระเอกเรียกกันใส่น้ำหอมกินอย่างน้อคือหอมแท้เพิ่นว่า
เออ
ไปลอยดมกันตะเหิงบู
ว้าว
ก็เลยซื้อมาให้
ตีอ๋อเขาเลยซื้อมาให้ มึงกะสีใส่เจ้าของมันดมมึงตัว
ไปร้อยดมกันเดินมุจูนมันสั่น
มึงกะสีในเจ้าของ
กินแล้วจ้ามันยัง
กินมันกินหอมอยู่
เออ กินมันแรงเหรอจาม
มึงเห็นว่าข้าตลาดพักลาพักอยู่นี่
มันกินหอมแต่มัน กินแล้วมันหอม
มึงพักก็สามมือมือต่อไปมึงจะมากินห้องไหนอีก
กินตัวเอง
ใช่ก็รู้ว่ามึงกินตัวเองแต่ว่า
บ้านนี้มึงก็
ว่าศูนย์ประสัท
อีหมดมึงกะสีใส่เจ้าของไงมันดมดมบ่เบิ่งที่ละเจ้าของหอมคือกินเล็กบ่มึงก็ว่า เอาอีจามก็เขิน
ทำไมอีจามมาอ่าน
อีจามสื่อสาวนุ่นไป
อีนุ่นมันหล่อเพลงมาอาซุ
เขาบอกเอา
อีนุ่นมันหล่อเพลงอีหยังอันคือเขาขึ้นไอ้แซ่บติดนตรีขึ้นไอ้แซ่บอีจามมาอีน้ำเต็ม
มันบอกอย่าง
มันมาขอบคุณอาจารย์นักดนตรีนะคะ มันหลอกมันซ่าเสกกันบ่มันหลอกขอบคุณอาจารย์นักดนตรีนักดนตรีก็เลยห้อง
ไอ้แซ่บ
เออของเซลกันเอา
ในนักดนตรีต้องมีผู้ใดผู้หนึ่ง
อีแจกเลยไปแซวอีจามเนี่ยอีแจกเลยถามอีจามเอ้าไม่หยังไม่หยังจามอีนุ่นร้องเพลงอีหยังอาจารย์ดนตรีก็แซวจักอีน้ำเต็มมัน
มึงตีไป
เตะดนตรี
เดินทางแล้วพี่น้อง ก็สิฮอดงานค่ำๆ ค่ะ เล่น 3 ทุ่มฮอดสอดแจ้งนะคะ เจอกันกับหมอลำใจเกินร้อยค่ะ มื้ออื่นไปนคร เอาซุปมานำกูบ่นี่
มาอยู่สิมาเอาของ
เออ มากูก็สิได้ปาร์ตี้วันวาเลนไทน์ไง เออ ตามนั้นครับพี่น้อง มื้ออื่นนครพนมนะคะ นครพนมสองมื้อ เรณูแล้วก็อิหยังก่อน เรณูแล้วก็นาแก เจอกันนะคะ